สวัสดีนะคะทุกคน Rita Payakorn ค่ะ วันนี้จะทำเป็นคลิปนะคะ ดูให้ สำหรับคนที่เกิด คือดูดวงทั้ง7วันเลยแล้วกันนะ ก็เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ The Sun นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนเลย วันนี้เราจะมาดูด้วยไพ่ยิปซี นี่นะคะ เก่าแก่มากขนาดนี้ ไม่ต้องกลัวเลยว่า จะไม่อาถรรพ์ จะไม่แม่น มา เริ่มวันอาทิตย์เลยแล้วกันนะคะ สั้นๆนะ ทั้ง7วัน วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ 8ไม้เท้า 8ไม้เท้านะคะ ช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงที่ โหมงานหนัก หรือกำลัง มุ่งมั่นอยู่กับการทำงาน หรือการเสาะแสวงหางานอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จไหมก็ ต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะไปในเรื่องงานมากกว่า ต่อไปคนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้ก็ จะมีเรื่องราวที่เขามาให้ครุ่นคิดอยู่เสมออยู่ตลอดเวลานะ ก็จะมีคนที่อายุน้อยๆกว่านะคะนำเรื่องนำปัญหามาให้อยู่เสมอในช่วงนี้นะทำจิตใจให้สบายนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ The Chariot นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต่อสู้กับชีวิตมากพอสมควรนะคะ เจอปัญหา ในชีวิต พอสมควรนะคะ แต่ก็ คุณสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้อย่างสบาย เพราะว่าคุณเป็นคนที่ เข้มแข็งแล้วก็แกร่งมากๆ วันพุธนะคะ สับไพ่ก่อน วันพุธ วันพุธ วันพุธนะคะ วันพุธนะคะ แห้งแมนนะคะ ช่วงนี้เครียดปวดหัวนะคะ ปล่อยวาง แล้วก็นั่งสมาธิเยอะๆนะ ชีวิตก็จะดีขึ้นนั่นเอง ต่อไปวันพฤหัส ว้าว วันพฤหัส perfect มากนะคะ การเวลาการรอคอยของคุณ Wheel of Fortune คุณจะได้โชคลาภใหญ่ก้อนใหญ่อันไพศาล จะเจอขุมทรัพย์นะคะ มากมายสำหรับคนวันพฤหัสนะ จะมีโชคด้วย ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ โอมเพียง คนวันศุกร์นะคะ สิ่งที่ฝัน สิ่งที่ คาดหวังจินตนาการต่างๆ คุณจะได้รับมันนะคะ คนเกิดวันศุกร์ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์นะคะ คุณจะได้ท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงระยะเวลาอันใกล้ๆนี้ แล้วก็ทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานนะคะ แล้วคุณจะพบความสุขที่แท้จริงนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันแนวทางแก้ไขปัญหา ต่อด้วยคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วนนะคะ วน คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไม้เท้าการงานนะคะ จะประสบความสำเร็จหรือไม่ เดี๋ยวเรามาดูกัน การงานนะคะ โอ้โห ก็ ครุ่นคิดมีความคิด อยู่เหมือนอยู่ วนอยู่กับเขาบงกชนะคะ คิดวกไปวนมาครุ่นคิดอยู่กับ การดำเนินชีวิตนะคะ ชีวิตในช่วงนี้ก็รู้สึกว่า คิดเยอะมากไปนะคะ ก็สิ่งที่ทำให้คุณดีขึ้นก็คือการนั่งสมาธิแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ ก็คือความสงบนิ่งนั่นเองนะวันอาทิตย์ ต่อไปวันอังคารนะคะ วันอังคารก็อย่างที่บอก แนวทางแก้ไขปัญหาเดี๋ยวดูให้นะ ก็คือวันอังคารนะคะ แนวทางแก้ไขปัญหาก็คือการ ออกจากที่ตรงนั้นที่คุณรู้สึกว่า คุณกังวลแล้วก็รู้สึกเครียดออกจากที่ตรงนั้นมานะคะ ออกจากสถานที่ตรงนั้นมา แล้วก็ก้าวไปสู่ที่ใหม่ๆ เดินไปเส้นทางใหม่ๆ แล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็จะชีวิตจิตใจคุณก็จะดีขึ้น การเงินการงานอะไรทุกสิ่งก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ต่อไปวันอังคารนะคะ วันอังคารแนวทางแก้ไขแล้วก็จะมีอะไรบอกอีกใบหนึ่งนะคะ โอ้วันอังคารช่วงนี้เนาะเจอปัญหาอุปสรรคเยอะนิดนึง อุปสรรคเยอะนิดนึงนะคะ ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับชีวิตพอสมควรเดวิลโอ้ วันอังคารนะคะ ช่วงนี้ต้อง เข้าวัดทำบุญนิดนึงแล้วล่ะนะ ก็จะทำให้อะไรๆดีขึ้น อย่าหมกมุ่นอยู่กับปัญหานะคะ ก็ ถือว่าปัญหามันเข้ามาเราก็ต้องแก้ด้วยทางจิตนะคะ จิตเราก็ต้องมีความสงบความนิ่งนะคะ ความนิ่งก็คือเกิดจากการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีเวลาก็หลับตาก่อนนอนนะคะ นั่งหลับตาก่อนนอนก็ได้นั่งสมาธิบนที่นอนได้หมดเลยนะ แต่ก็ทำแบบนั้นวันไหนที่ไม่มีเวลาอยู่ห้องพระก็สามารถที่จะสงบนิ่งนะคะ อยู่บนที่นอนหรือว่า ตอนอาบน้ำขับรถไปไหนมาไหนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็หายใจเข้าออก หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ รำลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ แล้วก็นึกถึงเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เป็นต้นกำเนิดเรานะคะ ให้พรเราชีวิตก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ วันอังคารช่วงนี้เหน็ดเหนื่อยนิดนึง คนวันพุธนะคะวันพุธก็มีปัญหาค่อนข้าง เยอะเหมือนกันเนาะ เครียดกังวลมาแนวทางแก้ไขว้าว คุณเป็นบุคคลที่ เข้มแข็งแล้วก็แกร่งมากๆเลยนะคุณใช้ความเข้มแข็งแกร่งของคุณนี่แหละเยียวยาตัวเองนะคะแล้วมันก็จะผ่านพ้นไปอย่าง ดีเลิศดีเยี่ยมนะคะใบนี้มานะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองคุณจะได้เงินเข้ามาหมุนให้ได้จับจ่ายใช้สอยนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลเรื่องเงินทองให้มากนะคุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะแบบ มหัศจรรย์นะเราจงปล่อยวางสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วก็เป็นทุกข์นะคะที่เรากังวลอยู่เราปล่อยวางปล่อยทิ้งมันไปถือว่าเดี๋ยวมันผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปดังที่คุณเคยพบเจอมาแล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนั่นเองเนาะต่อไปวันพฤหัสวันพฤหัสดีอยู่แล้วนะคะ Wheel of Fortune เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนวันพฤหัสนะคะจะได้รับโชคจากที่ไหนยังไงนะมาดูกันนะ โอมเพียง อย่าบอกนะว่าจะมีทรัพย์มากมายเข้ามาโอ้โห หัวใจเข้ามาทิ่มแทงใบนี้ก็หมายถึงว่าประกบเข้ามา ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึก ปวดร้าวหัวใจคุณจะมีปัญหาแค่ในเรื่องของ ความรักนะคะหรือจะเป็นคู่ครองอะไรเงี้ยคุณจะมีปัญหาด้านนี้แต่ปัญหาในเรื่องการเงินการทองคุณน้อยมากนะคุณเป็นคนที่ โอ้โหดูสิ คนพฤหัสนะคะคนวันพฤหัสใบแรกนะคะตัวตนคือหมายถึงตัวตนคุณเป็นคนที่ จิตคุณเทพเทวาของคุณให้พลังชีวิตคุณมาด้วยทรัพย์ มากมายมหาศาลแต่คุณ พยายามที่จะตัดสิ่งนี้ออกไปด้วยความคิดแล้วก็จิตที่เป็นพลังงานลบมากถ้าคุณดึงดูดพลังงานบวกเข้ามาคุณจะได้รับโชคมหาศาลเลยสำหรับคนวันพฤหัสนะ ยังไง ก็มันเกิดขึ้นจากการความคิดของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคิดใหม่ทำใหม่อะไรดีๆก็จะเข้ามาต่อไปคนวันศุกร์นะคะใบนี้เนาะ จินตนาการความฝันนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันคนวันศุกร์ โอ้ประกบออกมาคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะเครียดปล่อยวางให้มันได้มากที่สุดนะสิ่งที่คุณฝันและคาดหวังก็จะเป็นจริงนะคะมีปัญหาในเรื่องของงานของอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราต้องปล่อยวางนะช่วงสภาวะในช่วงนี้ด้วยเนาะก็ อย่าลืมนะคะในการสร้างบุญทานบารมีแล้วก็ที่ นิต้าทำเป็นประจำเช้าเย็นเลยหรือเวลาที่ว่างๆวันไหนได้หมดเลยนะคะก็จะทำให้จิตเราสงบขึ้นเยือกเย็นลงแล้วก็มีความสุขขึ้น มีอะไรดีๆเข้ามาอย่างปาฏิหาริย์เลยถ้าเราสงบนิ่งพอแล้วก็เยือกเย็นพอแล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็ ทำทานบ้างแล้วก็ อะไรอีกทำบุญ <laughs> ทำบุญด้วยเงิน ตามกำลังที่เรามีเลยนะคะทำแล้ว เราไม่เดือดร้อนนะคะเนี่ยคนวัน อะไรนะ คนวันเสาร์ปะโอ้คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะกำลังจะได้เดินทาง แล้วก็ออกมา2ใบเลยจะมีโชคด้วย จะได้รับโชคจากผู้หญิงนะคะจากผู้หญิง กับผู้หญิงที่ อยู่กับคุณผู้หญิงหรือว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ คนวันเสาร์รู้สึกจะดีกว่าวันอื่นๆนะคะในช่วงนี้เนาะคนวันเสาร์ดีมากๆโอเคก็อย่าลืมนะคะก็